สวัสดีทุกท่าน วันนี้ก็ว่าจะขี่รถไถไปยามดักกุ้งนะ รถไถน้ำมันหมดทุกท่าน <laughs> ไม่ได้ซื้อน้ำมันเอาไว้ ว่าจะขี่รถคันนี้เติมลมพอได้ขี่ซะหน่อย เติมลมไม่เข้าทุกท่าน เติมไปแล้วมันออกไวมากเลย ก็เลยไม่ได้ขี่ ก็เลยว่าจะแกะดูว่ามันไปโดนอะไรมา ทำไมยางมันถึงแตก จอดเอาไว้เฉยๆ จอดไว้เฉยๆ ยางแตกพี่น้องเอ้ย งงมากเลย เดี๋ยวต้องเช็คดูก่อน ว่ายางมันแตกเพราะอะไร จุกมันหลุดหรือเปล่า ดีสิออด จะยากนะท่าน รถนะ ล้อเล็กนะ มันจะยากมากเลย ไม่มีอะไรทุกท่าน เดี๋ยวดูยางในก่อน ยางใน อันนี้มันแตกทุกท่าน ตรงหัวจุกมันปลิ้นออก ตรงหัวจุกนะทุกท่าน รั่วตรงหัวจุกพอดีเลย นี่ ไม่น่าล่ะ ท่านผู้ชม เห็นไหม นี่ น่าจะยางไม่ได้คุณภาพนะท่าน ยางในไม่ได้คุณภาพ ไม่ได้เหยียบตะปูหรือว่าเหยียบอะไรนะ แล้วก็มันตรงหัวจุกเขาทำมาไม่ดี เออ เขาทำมาไม่ดีตรงนี้ น่าจะปะยากนะ น่าจะปะไม่ได้แหละ ดูทรงละ เพราะมันเป็นตรงหัวจุกพอดีเลย บางมากเลยยางใน บางเฉียบเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ เขาทำมาบางจังเลย นี่ เขาทำมาบางมากเลยทุกท่าน บางสุดๆ ฮะ อันนี้ยางในเนี่ย อันใหม่นะพี่น้องเอ้ย เพิ่งจะซื้อมาไม่นานมานี่เองนะทุกท่าน แต่ว่าผมซื้อราคาถูกหน่อยเนาะ 60-70 บาท ใช้งานไม่ได้นานเลย โอเค แบบนี้ก็เอาทำมาขาย บางเหลือเกิน ทำยางในแบบหนาๆ ซะหน่อย บางเฉียบเลยพี่น้องเอ้ย อ่ะ ฝากไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ